สวัสดีปีใหม่ครับทุกท่าน คุณรู้หรือไม่ว่าวันที่ 1 มกราคม เป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทยมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ในอดีตมีการปรับเปลี่ยนวันขึ้นปีใหม่ไทยมาหลายครั้ง โดยในสมัยรัชกาลที่ 5 พุทธศักราช 2432 เมื่อมีชาวต่างชาติเข้ามาค้าขายในสยามมากขึ้น พระองค์จึงโปรดเกล้า ให้เปลี่ยนวันขึ้นปีใหม่จากวันสงกรานต์เป็นวันที่ 1 เมษายน ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 8 รัฐบาลจอมพลป.พิบูลสงคราม ได้ประกาศเมื่อวันที่ 24 ธันวาคม พุทธศักราช 2483 ให้เปลี่ยนวันขึ้นปีใหม่เป็นวันที่ 1 มกราคมของทุกปี เพื่อให้เป็นสากลเหมือนนานาประเทศ ปัจจุบันคนไทยเฉลิมฉลองวันขึ้นปีใหม่ด้วยการทำบุญตักบาตร จัดงานสังสรรค์ แลกของขวัญ ขอพรผู้ใหญ่ พร้อมร่วมงานเขาดาว และกิจกรรมพิเศษต่างๆ ที่จัดขึ้นทั่วประเทศ สุขสันต์วันปีใหม่ครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุข เจริญรุ่งเรืองตลอดปีครับ ติดตามช่องวันนี้ในอดีต เพื่อติดตามเรื่องราวในอดีตได้ทุกวัน